มาตลาดบัวทองกัน วันนี้เราพามาเดินตลาดบางใหญ่นะครับ ว่า เยอะมากและของเยอะ จริงๆ บรรยากาศแบบอืมดีอะ อ่าหลังจากที่เราได้เดินตลาดก็เสื้อผ้าก็จะเยอะนะครับ แต่ว่าขายถูกมากตัวละ แปดสิบ หรือ ร้อย บาท แล้วก็มีคนเดินอาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่แต่ที่จอดรถเต็มมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเก่าของขายทั่วไปของเล่นนะครับ คือแบบว่าผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นของที่แบบของนักสะสม เหมาะที่จะมาสะสมหรือมาหาของแปลกๆใหม่ๆที่เราชอบมาสะสมก็ได้นะครับ ส่วนของกินก็มีนะครับ ราคาตั้งแต่ ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท แล้วแต่ราคาร้านเลยครับ แล้วหรือว่ามีแบบนั่งกินก็มี อันนี้ผมก็กิน Smoky Bite นะครับผมก็เลยซื้อมากินนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นกระแส แล้วก็ตามด้วยพวกของทอดนิดหน่อยนะครับผม แก้หิวระหว่างเดินทาง ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าต่อไป